อยากให้งัวอ้วนมาเบิ่งครับ มื้อนี้ผมใส่อาหารผสมน้ำนะครับผม ก็สิมีนี่ละ อย่างที่เห็นนะครับผม อาหารเม็ด 1 ถ้วย เทลงไป ฮำ 3 ถ้วย เทลงไป ซีพีมิล 3 ถ้วย เทลงไป ครับผม แล้วก็เอาไปผสมน้ำเลยบาดนี้ ครับ ให้ฮอด แล้วก็เทลงใส่กะละมังน้ำที่เตรียมไว้ เทลงไป แล้วก็คนครับบาดนี้ คน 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 บาดนี้เขาก็สิมาดูดนะครับ สิมาเลียกินอาหารที่เฮาเฮ็ดนะครับผม นี่แหละครับ งัวมันบ่ค่อยกินน้ำ ก็ต้องให้กินแบบนี้แหละครับ ผสมอาหารใส่น้ำ ผู้ใดว่าเฮ็ดบ่อ้วนก็ซ่าง บ่งึด เพราะว่าผมเฮ็ดแล้วงัวผมอ้วน ครับผม ก็บ่มีหยังหลาย มีส่ำนี้ละ